เอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับในเกมนี้นะครับสิ่งที่จะทำให้เราสามารถฆ่าผู้เล่นคนอื่นได้นะครับก็คือเราต้องฆ่าทุกคนในรถให้หมดนะครับอันนี้คือ เมนหลักจริงๆเลยนะครับที่จะสามารถทำให้เราฆ่าใครคนหนึ่งได้นะครับจริงๆมันก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่เราสามารถทำให้ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยตายได้นะครับผม แต่เราเอาอันนี้นะครับเป็นเมนหลักก่อนเลยนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ การยิงคนให้ตายนะครับภายในช็อตเดียวเนี่ยมันจะ มีปัจจัยสำคัญอยู่2อย่างนะครับก็คือ ชนิดของกระสุนที่เราใช้นะครับกับคนที่อยู่ข้างในตัวรถของศัตรูนะครับ กระสุนที่เราใช้นะครับผมแนะนำให้เป็นกระสุน AP นะครับผมหรือกระสุนเจาะเกราะนะครับที่มีค่า Explosive Mass เยอะนะครับผม ถามว่าทำไมถึงเลือกใช้กระสุนที่มันมี Explosive Mass นะครับผมจะให้มาดูตัวอย่างการยิงของเราเลยนะครับ เวลาเรายิงนะครับ สมมติว่าผมใช้เป็น APCBC เนาะ ปึ๊บ ยิงเข้าไป ปง เห็นไหมครับ พอรถตายหมด กลับมาที่กระสุน APBC นะครับที่มันไม่มี Explosive Mass ยิงเข้าไป ปงโอ้ไม่ใช่ ต้องยิงไงให้เข้าวะ อย่างนี้ก็ได้ ยิง ปง เห็นความแตกต่างไหมครับ เอาจุดที่ยิงเข้าก็แล้วกันซอกคอ ปงนะครับผม จะเห็นได้ว่ามันทำ damage น้อยกว่ากระสุน APCBC นะครับผมกลับมาที่กระสุน APCR ของเรานะครับผม ยิงไปถึงแม้ว่าจะเจาะเกราะได้นะครับก็ไม่สามารถทำ damage อะไรให้กับพลรถได้มากเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่านะครับกระสุน APCBC เนี่ย มันมีส่วนผสมที่เป็นดินระเบิดนะครับผมทำให้เวลาที่เรายิงไปนะครับ เมื่อมันเจาะเกราะเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะระเบิดนะครับด้านในแล้วก็ทำให้สะเก็ดระเบิดเนี่ยมันไปโดนพลรถคนอื่นตายนะครับผม แล้วก็อย่างที่2นะครับที่เราจะพูดกันนะครับก็คือ พลรถที่อยู่ภายในรถนะครับ พลรถที่อยู่ภายในรถเนี่ยมันก็ เป็นแบบเหมือนกันทุกคันนะครับผมก็คือ แทบจะเรียกได้ว่าแบบใกล้เคียงจนแบบเหมือนกันทุกคันเลยก็ได้นะครับผม ให้เรา สมมุตินะครับ ให้เราจินตนาการถึงพลรถที่อยู่ด้านในนะครับผม แล้วก็วงเป็นวงกลมนะครับให้ขอบของวงกลมเอ้ยเหี้ย ให้ขอบของวงเป็นวงกลมนะครับให้ขอบของวงกลมเนี่ย โดนพลรถนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับผมวงเป็นวงกลมแล้วนะปึ๊บทีเนี้ยจุดศูนย์กลางของวงกลมเราอ่ะ คือจุดที่เราควรจะยิงครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะสาธิตให้ดูวงกลมนะครับ วงเป็นวงกลม วงเป็นวงกลมปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมตินะคนรถวงกลมอย่างนี้ เล็งจุดตรงกลางของวงกลม ยิงป้างเข้าให้ เป้งเจาะเกาะเข้าไป TNT จะแตกนะครับ แล้วรัศมีของมันเนี่ยจะทำให้ไม่ใช่รัศมีดิสะเก็ดระเบิดนะครับ จะ ทำให้ทุกคนในรถคันนี้ตาย แต่ถ้าในกรณีที่บางครั้งนะครับ จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยมันแบบเป็นจุดที่รถเราเจาะไม่เข้านะครับผม ก็ให้เล็งจุดที่ใกล้เคียงนะครับ เช่น ตรงนี้ ป้งเข้าไป มีค่าเท่ากันนะครับ พลรถก็ตายหมดนะครับผม ทริคนี้มันใช้ได้กับทุกคันเลยนะครับ ทุกคันเลย T30 T30 สมมติเยอะด้านข้างนะครับ กระสุนปืน T30 อะไรก็ได้นะเนี่ย APCPC ของ T30 นะครับ คนมันจะอยู่แถวๆอย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้เลยนะ T30 เนี่ย รถมันกว้างนะครับ ก็ยิงตรงจุดศูนย์กลางของวงกลม ป้ง ยิงเข้าไป แตก คนตายหมดนะครับ และทีนี้ ในกรณีที่เราไม่ได้เจอ รถศัตรูนะครับ ทางด้านหน้าหรือด้านข้างนะครับ เราไม่สามารถใช้วิธี วงกลมนะครับ แล้วก็ยิงตรงกลางได้นะครับผม เพราะว่า มันจะ วงกลมแล้วเนี่ยมันติดเครื่องยนต์เนาะ มันจะยิงโดนเครื่องยนต์นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอศัตรูด้านหลังเนี่ยนะครับ ให้ยิง ตรงป้อมแทนนะครับ ยิงตรงป้อมเลยนะ ยิงตรงป้อมที่มันแบบใกล้ จุดศูนย์กลางที่สุดนะครับ จริงๆไม่ต้องใกล้ที่สุดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ยิงแม่นขนาดนั้นนะครับ ก็ แบบ ยิง ให้มันแบบเอาชัวร์ ว่ามันจะโดนป้อมแน่ๆนะครับ ยิงเข้าไปปุ๊บ เข้าไปแต่ด้านในนะครับ เป็นไง ถึงบางครั้งนะครับ เราอาจจะไม่ได้ตายใน เราอาจจะไม่ได้ยิงมันตายในช็อตเดียวนะครับ แต่ก็ ทำความเสียหายได้เยอะนะครับผม เพราะว่าบางคันเนี่ย ระยะห่างระหว่างที่นั่งของคนนะครับ กับ ระยะห่างระหว่างที่นั่งของคนขับกับคนยิงนะครับ ตรงที่อยู่คนที่อยู่ตรงป้อมเนี่ยมันก็ ไม่ได้อยู่ใกล้กันขนาดนั้นนะครับทำให้สะเก็ดระเบิดเนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับผม เช่นแพนเทอร์เมื่อกี้นะครับ แม่งอยู่ห่างกันมากเลยนะครับ สะเก็ดก็ไปไม่ถึงนะครับ แต่ที่34นะครับผม ยิงไปป้ง นะครับ แตกด้านในนะครับพลรถตายทุกคนนะครับผม แบบนี้นะครับมันก็จะทำให้พลรถตายหมดทุกคนจากการยิงด้านหลังของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับทริคการยิง one shot kill ของผมนะครับผมหวังว่าทุกคนนะครับจะนำไปใช้ประโยชน์ในการเล่นเกมนะครับผมก็ขอให้ kill ได้เยอะๆนะครับผมโอเคนะ แค่นี้แหละครับ bye